สวัสดี ฉันชื่อแอสลี่ และตอนนี้ฉันอาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงของฉันในบ้านหลังนี้ นั่นก็เพราะว่าแม่แท้ๆของฉันนั้นได้จากโลกนี้ไปตั้งแต่ฉันอายุได้เพียงแค่1 เดือนเท่านั้น แต่ฉันก็รักและเคารพแม่เลี้ยงของฉันมากๆเลยนะ เพราะเธอเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ใจดีมากๆเลย แอสลี่จ้าเดี๋ยวแม่ต้องไปทำงานที่ต่างประเทศประมาณ 3 เดือนนะ หนูอยู่บ้านก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมที่แม่เคยบอกเอาไว้นะ ไม่ว่ายังไงลูกก็ห้ามถอดสร้อยที่แม่ให้เอาไว้ออกเด็ดขาดเลย เข้าใจไหม เข้าใจแล้วค่ะแม่ เดินทางปลอดภัยนะ บ๊ายบาย ใครโทรมาล่ะเนี่ย อ๋อ ยายคาร่านี่เอง ว่าไงจ้า มีอะไรงั้นเหรอ ฮัลโหลแอสลี่ นี่เธอลืมนัดของเราเหรอ ไหนบอกว่าจะไปกินแฮมเบอร์เกอร์ด้วยกันไง เอ้ย ขอโทษนะ ฉันลืมเลยอะเดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลย โอเค เจอกันนะ อย่าให้ฉันต้องรอนานนักล่ะ ฉันมาแล้วค่ะล่า สวัสดีจ้าแอสลี่ปะเราไปสั่งอาหารกันเถอะ หิวแล้วเนี่ย โอเค ฉันก็หิวเหมือนกันน่ะ คุณพี่พนักงานคะ หนูเอาแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็เฟรนช์ฟรายหนึ่งที่นะคะ ส่วนหนูเอาแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็สลัดหนึ่งที่ค่ะ ได้เลยจ้า เดี๋ยวรอสักครู่นะ อาหารเสร็จแล้วนะจ้า โห น่าอร่อยจังเลยอ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงเองนะ มื้อหน้าเดี๋ยวเธอก็ค่อยเลี้ยงฉันคืนก็แล้วกันปะเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันเถอะ นี่แอสลี่ ผู้ชายพวกนี้หน้าตาคุ้นๆมากเลยนะ เหมือนจะเป็นคนดังประจำเมือง Avatarworld เลยอะคนดังงั้นเหรอ ฉันไม่เห็นจะรู้จักเลยอะช่างพวกเขาเถอะนะเรามากินแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่านะ ตอนนี้ฉันหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย งั้นฉันกินก่อนไม่รอแล้วนะ รอฉันด้วยสิ ฉันก็หิวเหมือนกันนะ อร่อยมาก แฮมเบอร์เกอร์ร้านนี้เขาดีจริง ๆ เลยนะ นี่แอสลี่ ฉันมีเรื่องอยากจะถามน่ะ คือฉันสงสัยมานานแล้วนะว่าทำไมเธอถึงต้องใส่สร้อยอันนั้นไว้ตลอดเวลาด้วยอะตั้งแต่ฉันคบกับเธอมาฉันก็เห็นเธอใส่ติดตัวเอาไว้แบบนี้มาตั้งหลายปีเลยนะเนี่ย อ๋อสร้อยนี้นะเหรอ เป็นสร้อยที่แม่ให้ฉันมาน่ะ แม่บอกว่าถ้าถอดแล้วจะมีผีหลอกแล้วก็จะมาเอาชีวิตฉันไปน่ะ ฉันก็เลยไม่กล้าถอดเลยสักทีนะสิ เธอนี่ก็เชื่อแม่เนาะ ผีเผลออะไรกันมันไม่มีหรอก ไหนเธอลองถอดให้ฉันดูหน่อยสิ ทีนี้ก็จะได้รู้แล้วว่าผีมีจริงหรือเปล่าน่ะ อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้ ฉันเห็นว่าเธอเป็นเพื่อนสนิทของฉันแหละนะ งั้นฉันจะถอดให้ดูก็แล้วกัน นี่มันกลิ่นกุหลาบนี่นะ ต้องใช่แน่ๆเลย นี่เธอคนนั้นอ่ะ ฉันว่าเธอควรจะใส่สร้อยกลับคืนไปเหมือนเดิมดีกว่านะ รู้ไหมว่ามันอันตรายน่ะ อันตรายงั้นเหรอ หมายความว่ายังไงอ่ะ เอาเถอะนะเธอรีบใส่สร้อยเถอะนะ โอเคโอเค ฉันใส่ก็ได้ ฉันว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ เธอตามพวกเรามาเถอะนะ เดี๋ยวฉันจะบอกทีหลังเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฮัลโหลครับท่าน พวกเรามาช้าเกินไป พวกมันไม่อยู่ที่นี่แล้ว เชิญเธอนั่งตามสบายเลยนะอ๋อจริงสิ ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเลยสินะ ฉันชื่อว่าเฮนรี่ ส่วนนี่คือน้องชายฝาแฝดของฉันชื่อว่าวิกเตอร์ ส่วนคนผมสีฟ้าคนนั้นชื่อชอน เป็นคนที่นิสัยร่าเริงแล้วก็ friendly ส่วนคนสุดท้ายชื่อว่าเคนโซ หมอนี่ชอบทำตัวแปลกๆ ฉันว่าเธอไม่ควรไปยุ่งกับเขานะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ ส่วนฉันชื่อว่าแอสลี่ แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงต้องมาอยู่ที่บ้านพวกนายด้วย อธิบายมาให้หมดเลยนะ คือว่าพอเธอถอดสร้อยออก พวกฉันก็ได้กลิ่นดอกกุหลาบออกมาจากตัวเธอน่ะ ฉันจำได้ว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นของราชินีแวมไพร์ไม่ผิดแน่ เธอน่ะ เป็นทายาทของราชินีแวมไพร์น่ะรู้ไหมฮะ อะไรนะ ฉันเนี่ยนะทายาทราชินีแวมไพร์ เธอไม่ต้องกลัวไปนะ อยู่กับพวกฉันแล้วเธอจะปลอดภัย คุณหนูเฮนรี่ ผมได้เตรียมห้องเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะขอรับ ขอบคุณมากนะไวเปอร์ ชอน ฉันฝากนายพาแอสลี่ไปดูห้องนอนของเธอด้วยนะ พอดีว่าฉันต้องไปทำธุระด่วนน่ะ อ๋อ ได้สิ เดี๋ยวฉันพาไปเอง แอสลี่ตามฉันมาได้เลยนะ ที่นี่คือห้องของเธอนะ จริงๆ แล้วมันเป็นห้องนอนเก่าของน้องสาวฉันน่ะ แต่พอดีว่าน้องสาวฉันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว เธอก็ใช้ห้องนี้ได้ตามสบายเลยนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นชุดเครื่องแบบของเธอนะ วันนี้เธอต้องไปเรียนกับพวกฉันน่ะ เรียนงั้นเหรอ แต่นี่มัน3 ทุ่มแล้วนะ ทำไมถึงไปเรียนกันดึกขนาดนี้อ่ะ เอาเถอะน่าเธอรีบแต่งตัวเดี๋ยวฉันจะไปรอข้างล่างนะ เอาไว้พวกฉันจะอธิบายทีหลัง ฮะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันเนี่ยนะเป็นทายาทของราชินีแวมไพร์อะนี่ฉันโดนหลอกหรือเปล่าเนี่ย อ้าว ใครโทรมากันล่ะเนี่ย สงสัยจะเป็นยายคาร่าแน่เลย ฮัลโหล ว่าไงจ้ายายคาร่า มีอะไรงั้นเหรอ ฮัลโหลแอสลี่จะหายไปไหนมา ฉันโทรหาเธอตั้งหลายสายเลยนะ แล้วเธอหายไปไหนกับพวกผู้ชายพวกนั้นน่ะ คือว่าฉันสบายดี พวกผู้ชายก็ไม่ได้ทำอะไรฉัน พอดีว่าฉันมีเรื่องที่ต้องไปทำน่ะ เธอไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะ โอเค เธอไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว แค่นี้ฉันก็รู้สึกสบายใจแล้วล่ะ เอาไว้ว่างๆเดี๋ยวฉันโทรไปใหม่นะ แค่นี้ก่อนนะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพวกนั้นถึงต้องไปเรียนตอนกลางคืนด้วย มันดึกมากๆแล้วนั่นเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เห็นชอนบอกว่าจะอธิบายให้ฟังทีหลังน่ะ อ้าวยายแมวน้อย มาได้สักทีนะ ยายแมวน้อยงั้นเหรอ แล้วทำไมนายถึงมานั่งอยู่คนเดียวตรงนี้อ่ะ คนอื่นหายไปไหนกันหมด ก็เธอมัวแต่ชักช้านะสิ คนอื่นเขาไปรอที่รถกันหมดแล้ว เอ้ยขอโทษนะ พอดีว่าเพื่อนฉันโทรมา ก็เลยช้านิดนึง อ๋อไม่เป็นไรอ่ะ เชิญขึ้นรถได้แล้วยายแมวน้อย ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนของแวมไพร์นะแอสลี่ จริงๆ แล้วโรงเรียนนี้ก็เป็นแค่โรงเรียนธรรมดาแหละนะ แต่ที่เราต้องมาเรียนตอนกลางคืนก็เพราะว่าพวกเราไม่อยากให้พวกมนุษย์รู้ว่าพวกเราเป็นแวมไพร์น่ะ ส่วนตอนเช้าพวกมนุษย์ก็มาเรียนกันตามปกติ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้วล่ะ แล้วเรื่องที่นายบอกว่าฉันตกอยู่ในอันตรายอ่ะ มันอันตรายยังไงงั้นเหรอ เพราะว่ามีพวกสมาคมฮันเตอร์ที่กำลังตามหาตัวทายาทราชินีแวมไพร์อยู่นะสิ ถ้าพวกนั้นรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน มันต้องมาตามล่าตัวเธอแน่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าเธออยู่กับพวกเรา เธอก็จะปลอดภัย แล้วฉันจะแน่ใจได้ยังไงว่าฉันคือทายาทของราชินีแวมไพร์น่ะ งั้นเธอก็ลองถอดสร้อยที่เธอใส่ออกดูสัก5 นาทีสิ แล้วเธอจะกลายเป็นแวมไพร์เลือดบริสุทธิ์ของแท้เลยล่ะ อยู่ที่นี่เธอไม่ต้องกลัวว่าพวกฮันเตอร์จะตามล่าเธอได้ เพราะว่าผอ.ได้กางอาณาเขตเอาไว้แล้ว พวกฮันเตอร์ไม่มีทางรู้แน่ว่าเธออยู่ที่นี่ งั้นเพื่อเป็นการพิสูจน์ ฉันจะลองถอดสร้อยนี้ออกดูนะ ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ นี่นายมั่วหรือเปล่าเนี่ย อ้าวเฮ้ย ทำไมฉันถึงมีปีกแบบนี้ด้วยอ่ะ นี่ฉันเป็นแวมไพร์จริงๆงั้นเหรอ เห็นไหมฉันบอกเธอแล้วสร้อยนี้สามารถผนึกพลังของราชินีแวมไพร์เอาไว้ได้ เธอถึงได้อยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ แต่เธอดันไปถอดมันในร้านแฮมเบอร์เกอร์ พวกฮันเตอร์เลยรู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่นะสิ ขอแค่พวกนั้นไม่รู้ตัวตนของเธอ เธอก็จะไม่เป็นอะไร เออ เธอใส่สร้อยได้แล้วล่ะ แล้วก็ตามพวกฉันมาที่โรงอาหารนะ นี่แอสลี่ ฉันสั่งสปาเกตตี้มาให้เธอ ลองกินดูสิ อร่อยมากเลยนะ แล้วพวกนายไม่กินข้าวกันเหรอ ไม่เห็นสั่งอะไรมาเลยอะเห็นมีแต่น้ำสตรอเบอรี่กันคนละขวด อ๋อ น้ำขวดนี้อะนะ ที่จริงมันไม่ใช่น้ำสตรอเบอรี่หรอกนะ แต่มันคือเลือดของสัตว์ต่างหากล่ะ พวกเราเป็นแวมไพร์ก็ต้องดื่มเลือดใช่ไหมล่ะ และพวกเราก็มีกฎว่าจะไม่ดื่มเลือดของมนุษย์น่ะ อ๋อ อย่างนี้เองเหรอ และพวกนายกินอาหารแบบมนุษย์ได้ไหมอะได้สิ พวกเรากินอาหารแบบมนุษย์ได้ทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าพวกเราชอบดื่มเลือดมากกว่าน่ะ เพราะว่ามันแซ่บกว่าเยอะเลย นี่เดี๋ยวฉันจะกินให้ดู นี่เป็นไง อร่อยมากเลยอะใช่ไหมพี่ เออ ใช่ งั้นฉันก็ขอกินบ้างละนะ อร่อยมาก นี่ได้เวลาเข้าเรียนแล้ว ไปกันเถอะ อ้าวนักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนวิชาแวมไพร์ศาสตร์ นักเรียนรู้ใช่ไหมว่าแวมไพร์นั้นมีชีวิตที่เป็นอมตะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยอยากรู้ว่าทุกคนมีอายุเท่าไหร่กันแล้วบ้าง งั้นเริ่มจากแอสลี่คนแรกเลยก็แล้วกันนะ หนูอายุ 16 ปีค่ะคุณครู ส่วนผมอายุ 1,500 ปีครับหอทำไมอายุเยอะจังเลยอะส่วนผมกับน้องชายอายุ 2,000 ปี แล้วก็ผมอายุ 500 ปีครับอ๋อ นั่นก็แปลว่าแอสลี่อายุน้อยที่สุดเลยสินะนักเรียนวันนี้ครูจะปล่อยเร็วหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวครูต้องมีไปประชุมนะกลับบ้านกันได้เลยนะ เฮ้ยทำไมแม่ของฉันต้องปิดบังเรื่องของฉันเอาไว้ด้วย ต้องโทรไปเคลียร์ด้วยสักหน่อยแล้ว ฮัลโหลค่ะแม่ ตอนนี้หนูรู้แล้วนะว่าหนูเป็นทายาทของราชินีแวมไพร์อะเพราะว่าหนูเผลอถอดสร้อยออกนะคะฮะอะไรนะ แล้วตอนนี้ลูกปลอดภัยหรือเปล่า แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าถอดออกนะ ตอนนี้หนูสบายดีค่ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ ตอนนี้หนูอยู่กับพวกแวมไพร์แล้วค่ะ เขาบอกว่าจะคอยดูแลหนู เฮ้ยในที่สุดแม่ก็ต้องบอกความจริงให้ลูกรู้แล้วสินะ จริงๆ แล้วแม่แท้ๆของลูกถูกสังหารเมื่อ 16 ปีก่อน โดยสมาคมฮันเตอร์ พวกนั้นคือกลุ่มมนุษย์ที่จ้องจะทำลายเผ่าพันธุ์แวมไพร์ให้หมดสิ้น พวกมันตามรอยราชินีและได้ทำการลอบสังหารแม่ของลูกนะแต่ก่อนที่แม่แท้ๆของลูกจะโดนลอบสังหาร เขาก็ได้พาแอชลีย์มาฝากให้แม่เลี้ยงดูพร้อมกับให้สร้อยเส้นนั้นมาด้วย เขาบอกว่าไม่อยากให้ลูกตกอยู่ในอันตรายนะแม่ต้องขอโทษด้วยที่ปิดบังลูกมาตลอดนะ แม่แค่อยากให้ลูกปลอดภัยก็เท่านั้นเอง ทีนี้แม่อยากจะถามลูกว่าลูกอยากจะเป็นผู้สืบทอดราชินีแวมไพร์ไหม คือว่าตอนนี้หนูยังไม่พร้อมเลยค่ะแม่ หนูยังใช้ชีวิตไม่คุ้มเลยอ่ะ หนูอยากจะทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง รอหนูพร้อมกว่านี้อีกสักหน่อยนะคะ หนูสัญญาว่าจะกลับมารับตำแหน่งนี้แน่นอน โอเคจ้าแม่เข้าใจ เดี๋ยวถ้าแม่ทำงานจากที่นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะรีบกลับไปหาลูกเลยนะ ตอนนี้แม่งานยุ่งมาก แล้วเจอกันนะจ้าลูกรัก นี่พวกนายฉันมาแล้ว อ้าววันนี้พวกนายไม่ไปโรงเรียนกันเหรอ ไม่เห็นมีใครใส่ชุดนักเรียนกันเลยอะ
พอดีว่าวันนี้พวกเราจะไม่ไปโรงเรียนอะจริงๆแล้วพวกเราไม่ต้องไปโรงเรียนทุกวันก็ได้นะ เพราะเราก็เรียนกันมาเป็นร้อยปีพันปีแล้ว จะให้ไปทุกวันก็น่าเบื่อจะตาย
แต่ว่าฉันเพิ่งได้ไปเรียนแค่วันเดียวเองนะ
ไม่เป็นไรแอสลี่ ช่วงนี้เห็นเธอดูเครียดๆ พวกเราก็เลยจะพาเธอไปเที่ยวทะเลน่ะ
ว้าว ทะเลเหรอ แต่ว่าฉันไม่มีชุดเลยนะสิ ทำยังไงดีอะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเลย พวกเราได้เตรียมชุดไว้ให้เธอแล้ว นี่รับไปสิ
โห ขอบคุณพวกนายมากๆเลยนะ เดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะ ไหนลองเปิดดูสิ โห ชุดพวกนี้ต้องราคาแพงมากๆแน่เลยอะเอาเป็นว่ารีบแต่งตัวก่อนดีกว่า เดี๋ยวพวกนั้นจะรอนาน นี่พวกนายฉันมาแล้ว ชุดนี้เป็นยังไงบ้าง
ฉันว่าแล้วชุดนี้ต้องเหมาะกับเธอจริงๆด้วยอ่ะ น่ารักมากๆเลย
แหม ชมแบบนี้ฉันก็เขินนะ ว่าแต่ทำไมพวกนายถึงต้องหน้าแดงกันด้วยอะ
ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะปะไปขึ้นรถกันได้แล้ว บ้านหลังนี้เป็นที่พักของเรานะ เดี๋ยวเราจะอยู่กันที่นี่ประมาณสัก2 วันน่ะ
ว้าว บ้านหลังนี้น่าอยู่จังเลยอะ
อันนี้เป็นห้องของเธอนะ เก็บกระเป๋าอะไรให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทะเลกัน
นี่แอสลี่ใส่เสื้อชูชีพด้วยนะ เดี๋ยวเธอจมน้ำอ่ะ มา เดี๋ยวฉันใส่ให้ ขอบคุณนะชอน นายเนี่ยใจดีจังเลยนะ
นี่ยายแมวน้อยขึ้นมาสิ เดี๋ยวฉันพาซิ่ง
โอเค แต่นายห้ามทำฉันตกนะ
ไว้ใจฉันได้เลยไปแล้วนะจับดีๆล่ะวู
ไว้ใจได้จริงไหมเนี่ยว้ายช่วยด้ว้ยฉันจะตกแล้ว
สนุกจริงๆเลย นี่แอสลี่ เธออยากดูหนังที่ฉันแสดงไหม ถ้าเธอสนใจเดี๋ยวฉันจะเปิดให้ดูนะ
ฮะ นายเป็นดาราด้วยเหรอเนี่ย
ก็ใช่นะสิ ฉันดังมากๆเลยนะ ดังไกลถึงฮอลลีวูดเลย
โห ถ้านายพูดขนาดนี้ฉันก็ชักจะอยากดูขึ้นมาแล้วสิ
ได้เลย เดี๋ยวฉันจะเปิดให้ดูนะ นี่ และพวกนายจะดูด้วยไหมไม่อะนายดูกับแอสลี่ไปเลย พวกฉันดูหนังของนายจนเบื่อแล้ว เดี๋ยวพวกฉันว่าจะออกไปเดินเล่นสักหน่อยอะ งั้นเดี๋ยวฉันจะเปิดให้เธอดูเลยก็แล้วกันนะ หนังของฉันมีชื่อว่าเธอผู้เป็นดั่งแสงจันทร์
เหอคืนนี้พระจันทร์สวยจริงๆเลยนะ
นี่เธอคนนั้นอ่ะ เธอไม่ควรมาอยู่ที่นี่ตอนนี้นะ รู้ไหมว่าที่นี่มันอันตรายสำหรับมนุษย์อย่างเธอ
เฮ้ย นายเป็นใครอ่ะ จู่ๆก็โผล่มา
ฉันชื่อเอเรน และที่นี่คืออาณาเขตของพวกมนุษย์หมาป่า <laughs> ขอโทษที่ขัดจังหวะนะ แต่เธอคงไม่รู้ว่าป่านี้ไม่ใช่ของมนุษย์หมาป่าอย่างเดียว มันก็เป็นของแวมไพร์ด้วย เจ้าแวมไพร์กระหายเลือด นายมาทำอะไรที่นี่นะ ฉันมาเพราะได้กลิ่นหอมบางอย่าง กลิ่นของเธอน่ะ
พวกนายสองคนเป็นอะไรกันเนี่ยโรคจิตหรือเปล่าอ่ะ
หมอนี่มันตัวอันตราย เธอควรจะอยู่ห่างๆจากพวกแวมไพร์น่าจะดีกว่านะ อะไรนะ มนุษย์หมาป่าอย่างนายก็อันตรายไม่แพ้กัน เธอควรจะอยู่ให้ห่างจากหมอนี่นะ
นี่พวกนายหยุดทะเลาะกันได้แล้ว
เฮ้ย ก็ได้ นี่เป็นเพราะเธอห้ามเอาไว้หรอกนะ ไม่งั้นนายเสร็จฉันแน่
อะไรของพวกนายกันเนี่ย ฉันไม่อยากยุ่งด้วยแล้ว ฉันจะกลับบ้านแล้วล่ะ หลังจากเหตุการณ์ในป่าวันนั้น เฮนรี่และเอเลนก็มาวนเวียนอยู่ในชีวิตฉัน ฉันรู้สึกว่าพวกเขาเริ่มพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะได้เข้าใกล้ฉัน
นี่ซียู ฉันว่ามันฟังดูบ้า แต่ฉันคิดว่าฉันอาจจะรักเธอนะ
เอเรน เราเพิ่งจะรู้จักกันเองนะ ทำไมนายถึงพูดแบบนั้นล่ะ
เพราะเธอไม่เหมือนใครไง เธอเป็นแสงเดียวในชีวิตที่มืดมิดของฉันเลยนะ นั่นเป็นคำพูดที่ซาบซึ้งมากเลยนะ แต่ซียู เธอไม่ควรเชื่อใจมนุษย์หมาป่า เธอรู้ไหมว่าเลือดของเธอมีพลังพิเศษที่ทั้งเผ่าพันธุ์ของฉันและเขาต้องการ
เลือดของฉันงั้นเหรอ นี่นายกำลังพูดถึงอะไรอ่ะ
ก็เธอน่ะมีสายเลือดโบราณ เลือดของราชวงศ์แวมไพร์น่ะ และเธอคือผู้ที่จะสามารถยุติสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์ของเราได้ อย่าไปฟังเฮนรี่นะ เขาแค่ต้องการใช้เธอเป็นเครื่องมือ เธอเป็นมากกว่านั้นสำหรับฉัน
แล้วทีนี้ฉันจะเชื่อใครดีล่ะเนี่ย
เธอควรอยู่กับฉันนะ ฉันสามารถปกป้องเธอได้จากทุกอย่าง หมอนั่นทำไม่ได้เท่าฉันหรอก นี่ซียูอย่าไปฟังมัน เธออยู่กับฉันดีกว่านะ ฉันไม่ได้ต้องการอะไรจากเธอเลยอ่ะ ฉันแค่ต้องการแค่ความรักจากเธอก็เท่านั้น
นี่นายทั้งสองคนพอเถอะ ถ้าฉันคือแค่สิ่งที่พวกนายต้องการจะแย่งชิง งั้นฉันจะไปจากที่นี่เอง
ซียู เธออย่าทิ้งฉันไปเลยนะ นี่เธอจะปล่อยให้ฉันสูญเสียเธอไปจริงๆงั้นเหรอ
ฉันขอโทษพวกนายด้วยนะ บางทีความรักที่แท้จริงคือการปล่อยมือนายทั้งสองคนไป และฉันได้เดินจากไป ทิ้งให้เอเลนและเฮนรี่เฝ้ามองฉันด้วยความเจ็บปวด โห หนังอะไรของนายเนี่ย น้ำเน่าชะมัดเลยอะ
อะไรนะ น้ำเน่างั้นเหรอ นี่เธอไม่รู้อะไรซะแล้ว หนังเรื่องนี้ทำเงินได้ตั้ง 1,000 ล้านบูทเชียวนะ
จ้าจ้าพ่อคนดัง
พวกเรากลับมาแล้ว นี่แอสลี่ ตอนที่พวกเราออกไปเดินเล่น พวกเราไปเจอเข้ากับสวนน้ำที่กำลังเปิดใหม่ด้วยล่ะ อลังการมากๆเลยนะ เธอสนใจไปกับพวกเราไหม
ว้าว จริงเหรอ ไปสิ ฉันชอบสวนน้ำมากๆเลยล่ะ โอ้โหสวนน้ำที่นี่อลังการจริงๆด้วยอะชักจะตื่นเต้นซะแล้วสิว่าข้างในนั้นจะมีอะไรบ้าง
พวกเราไปซื้อตั๋วเข้าสวนน้ำกันเถอะเดี๋ยวพวกฉันจ่ายให้เธอเองพี่พนักงานคนสวยครับผมเอาตั๋วทั้งหมด5ใบนะครับ
ได้เลยจ้าพ่อหนุ่มสุดหล่อตั๋ว5ใบทั้งหมด 3,000 บูทจ้า
โอเคครับผมสแกนจ่ายไปแล้วนะครับ
โอเคจ้าตอนนี้เงินเข้าแล้วนะจ้าอันนี้จะเป็นตั๋วเข้าสวนน้ำนะจะเป็น wristband ให้ทุกคนใส่ติดตัวเอาไว้ตลอดเวลาด้วยนะจ้าและถ้าเกิดกลัวหลงทางก็อย่าลืมหยิบแผนที่ไปด้วยนะนี่ซียูเรามาเซลฟี่กันเถอะโพสท่าสวยๆเลยนะเอ้ยทำไมรูปนี้ฉันหน้าเอ๋อจังเลยอะเดี๋ยวขอถ่ายอีกสักรูปนะซียู โอ้รูปนี้เธอหลับตาน่ะเอาใหม่เอาใหม่เนาะพร้อมแล้วก็1 2 3แชะโอ้รูปนี้ออกมาดูดีเลยล่ะ อ้าวนั่นซียูคนที่แสดงหนังกับเฮนรี่นี่นาโอ้คุณหนูบังเอิญก็มาด้วยเหรอเนี่ยวันนี้ฉันโชคดีจังเลยอ่ะมีคนดังมาเที่ยวที่นี่ตั้ง2คนแน่
โอ้จริงด้วยฉันไม่ได้เจอซียูนานมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวฉันขอแวะไปหาซียูแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีซียูเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
อ้าวเฮนรี่นี่นะไม่ได้เจอกันนานเลยอะคิดถึงนะเนี่ย
มาคิดถึงอะไรเดี๋ยวคนอื่นเขาก็เข้าใจผิดกันหมดหรอก
<laughs> ฉันแกล้งเล่นหรอกนะโหทำไมสองคนนั้นดูสนิทกันจังเลยอะที่ตอนอยู่กับฉันไม่เห็นจะล่าเริงขนาดนี้เลยแล้วทำไมฉันถึงรู้สึกอิจฉานิดๆนะหรือว่าฉันจะชอบเฮนรี่เหรอเนี่ยไม่จริงหรอกนะฉันน่าจะคิดไปเองอะแล้วผู้หญิงคนนั้นใครอะแฟนนายงั้นเหรอน่ารักเชียวนะ
ไม่ใช่อ่ะเพื่อนฉันเองอ่ะชื่อว่าแอสลี่
ฮั่นแน่ทำไมนายถึงต้องพูดติดอ่างด้วยอ่ะแถมหน้านายก็ยังแดนแป๊ดเป็นลูกตำลึงด้วยนะ
ช่างฉันเถอะน่าโอเคฉันไม่รบกวนเธอแล้วเที่ยวให้สนุกแล้วกันนะ
โอเคจ้าไว้เจอกันใหม่นะเฮนรี่
แอสลี่เรารีบไปกันเถอะเดี๋ยวพวกนั้นจะรอนาน
โหดูสิพวกนั้นเล่นไม่รอเราเลยอ่ะ
แล้วเธอจะลงไปเล่นกับพวกนั้นด้วยไหมล่ะ
ไม่อ่ะฉันว่าจะไปเล่นอันที่มันใหญ่กว่านี้นี่ไงถึงแล้วเครื่องเล่นที่ฉันบอกว่ามันอันใหญ่ๆนะนี่พวกนายรีบมานั่งนี่เร็วฉันก็ไม่รู้ว่ามันนั่งได้กี่คนนะ
อ้าวเต็มแล้วนี่
โอ้ยมันเต็มแล้วนะสินายไปเล่นอีกเครื่องหนึ่งก็แล้วกันนะ ไปแล้วเด้อ โอ้ยโอ้ยสูงจังเลยอ่ะโอ้ยลงแล้วโอ้ย ใจหายใจคว่ำหมดเลย
วิกเตอร์เรามาเล่นเครื่องนี้กันเถอะก็จัดไปสิครับเอ้ยมันจะสูงไหมเนี่ยเอ้ยโหหมุนอะไรขนาดนี้เลยโอ้หมุนหมุนหมุนโอ้ยหมุนขนาดนี้มึนหัวจะอ้วกแตกแล้วโอ้
สูงจัง
สนุกจัง
นี่ทุกคนมายืนตรงนี้สิเดี๋ยวฉันทำอะไรให้ดูนะนี่ไงน้ำฉีดขึ้นไปข้างบนเลยโอ้
ว้าว
ว้าว วยจังเลยอะ วันนี้ฉันสนุกมากๆเลย ขอบคุณพวกนายมากๆเลยนะที่พาฉันมาเที่ยวที่นี่นะ
ไม่เป็นอะไรเลย แค่เธอหายเครียดพวกฉันก็รู้สึกดีใจแล้วล่ะอ๋อจริงสิ เกือบลืมไปเลย คืนนี้จะมีงานแสดงพลุด้วยนะที่ริมชายหาดนะ
ว้าวจริงเหรอ ฉันไม่ได้เห็นพลุมานานแล้วนะเนี่ย ไปตอนนี้กันเลยไหมอะ
นายท่านยืนยันเลยว่าทายาทราชินีแวมไพร์อาจจะซ่อนตัวอยู่ที่นี่ ตรวจสอบดูรอบๆให้ละเอียด อย่าปล่อยให้พวกมันหนีไปได้ นี่แอสลี่ วันนี้เธอก็เตรียมเก็บของได้เลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะกลับกันแล้วเฮ้ย เดี๋ยวนะแอสลี่ นั่นมันพวก hunter นี่นะ พวกมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะแอสลี่ก็ยังใส่สร้อยอยู่ พวกมันไม่น่าจะจับพลังของเธอได้นะ
เฮนรี่นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ไหนนายบอกว่าถ้าฉันอยู่กับพวกนายแล้วจะปลอดภัยไง
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะแต่ตอนนี้พวกเราต้องรีบไปจากที่นี่แล้ว นี่พวกนายรีบเก็บของแล้วไปจากที่นี่กัน พวก hunter มันมาที่นี่แล้ว พวกนายจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น จนกว่าพวกนายจะส่งตัวแอสลี่มาให้ฉัน เคนโซ นี่นายทรยศพวกเรางั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ ฉันเป็นคนบอกพวก hunter เองแหละว่าแอสลี่อยู่ที่นี่ เอาล่ะยายแมวน้อย เธอมากับฉัน ไม่งั้นฉันจะโทรบอกพวก hunter ให้มาจับพวกนายทั้งหมด
เฮ้ย
นี่แอสลี่ เธออย่าไปนะ แต่ว่าฉันจำเป็นต้องไปกับเคนโซ ขอโทษด้วยนะ ฉันไม่อยากให้พวกนายต้องมาลำบากเพราะฉันน่ะ ดีมากแอสลี่ เอาล่ะ เราไปกันได้แล้ว
นี่นายพาฉันมาที่ไหนกันเนี่ย
เธอไม่จำเป็นต้องรู้หรอกนะ นี่ยายแมวน้อย ฉันมีเรื่องที่จะต้องคุยกับเธอ
นี่นายอย่ามาเรียกฉันแบบนี้นะ
ก็ได้ งั้นเอาจริงเลยแล้วกันนะ แอสลี่ เธอมาเป็นของฉันเถอะนะ เรามาแต่งงานกัน แล้วเรามาเปลี่ยนโลกทั้งใบนี้ให้เป็นโลกของแวมไพร์กันเถอะ
ฮะ แต่งงานอะไรกัน ฉันเพิ่งจะอายุ16เองนะ
<laughs> อายุของเธอไม่มีความหมายในสายตาของฉันหรอกนะ ที่สำคัญเธอมีพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าใคร ฉันต้องการเธอนะ
ฉันจะไม่มีวันให้นายใช้พลังของฉันในทางที่ผิดเด็ดขาด
นี่ชอน สงสัยเราต้องพึ่งพวกนั้นแล้วล่ะ พวกมนุษย์หมาป่าต้องช่วยพวกเราตามหาแอสลี่ได้แน่ ได้สิ ฉันสนิทกับมนุษย์หมาป่าอยู่คนนึงนะ เขาชื่อว่าคริส แต่ว่าเขาอาศัยอยู่ในป่าอเมซอนที่ลึกมาก เราจะต้องรีบไปกันตอนนี้เลย ไม่งั้นไม่ทันการแน่ นี่ชอน เรามาถูกทางกันแล้วใช่ไหมอ่ะทำไมฉันรู้สึกเหมือนเราวนกลับมาที่เดิมตลอดเลย ฉันไม่พาพวกนายหลงทางหรอกนะ เอ้า นั่นไงที่อยู่ของคิดน่ะ เห็นไหมบอกแล้วว่าฉันจำได้ แต่ว่าคิดหายไปไหนล่ะเนี่ย นี่พวกนายเป็นใครอ่ะแล้วเข้ามาทำอะไรที่นี่
เฮ้ยคิดนี่ฉันเอง
อ้าวชอนนายมาทำอะไรที่นี่อ่ะคือว่าฉันมีอะไรอยากให้นายช่วยหน่อยอ่ะพอดีว่าเพื่อนของฉันโดนลักพาตัวไปฉันอยากให้นายช่วยตามกลิ่นของเธอให้ทีได้สิฉันพร้อมช่วยนายเสมอนี่เป็นเสื้อของแอสลี่โอเคงั้นเดี๋ยวฉันให้เจ้าลักกี้ตามกลิ่นของเธอให้ก็แล้วกันนะนี่เจ้าลักกี้ดมกลิ่นนี้แล้วก็ตามหาเธอให้ฉันหน่อยนะ อ้าวเจ้าลักกี้นายเจออะไรงั้นเหรอ โอ้ยก็นึกว่าเจออะไรที่แท้ก็ปวดอื้อนี่เองอ่ะอ้าวไปต่อได้แล้วเจ้าลักกี้ ดูเหมือนว่าเจ้าลักกี้จะเจอแล้วล่ะนะฉันว่าเธอน่าจะอยู่ที่นี่แหละขอบคุณนายมากๆเลยนะที่อุตส่าห์พาพวกฉันมาถึงที่นี่เลยอ่ะฉันจะไม่ลืมบุญคุณของนายเลย หยุดเดี๋ยวนี้นะเคนโซ
พวกเรามาช่วยเธอแล้วนะแอสลี่
อ้าวเพื่อนรักทั้งหลายมาถึงเร็วกว่าที่ฉันคิดอีกนั่นเนี่ยตอนนี้นายไม่ได้เป็นเพื่อนรักของฉันอีกต่อไปแล้วเคนโซนายมันคนทรยศทรยศงั้นเหรอฉันแค่เลือกเส้นทางที่เหมาะสมสำหรับพวกเราแวมไพร์โลกนี้มีที่ให้เราน้อยเกินไปแต่ถ้านายไม่เห็นด้วยก็ไม่มีประโยชน์ที่ฉันจะต้องพูดต่อ
เคนโซนายควรหยุดทำเรื่องบ้าๆพวกนี้ซะก่อนที่มันจะสายเกินไป
หยุดงั้นเหรอทำไมฉันถึงต้องหยุดด้วยเธอเองก็รู้ดีว่าโลกนี้ไม่เคยเป็นของเราพวกมนุษย์เกลียดและกลัวพวกเราเสมอมาเธอไม่อยากเห็นอนาคตที่เราครองทุกสิ่งงั้นเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะการทำลายทุกอย่างไม่ใช่ทางออก
ถ้าเธอไม่เข้าร่วมกับฉันงั้นเธอก็เป็นศัตรู โอ้ยแอสลี่นี่เธอทำอะไรฉันเนี่ยทำไมฉันถึงขยับตัวไม่ได้เลย
ฉันจะไม่ปล่อยนายจนกว่านายจะหยุดทำเรื่องบ้าๆพวกนี้
โอเคโอเคฉันยอมแพ้แล้วยังไงฉันก็สู้เธอไม่ได้
ก็ได้งั้นฉันจะให้โอกาสนายอีกสักครั้งหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดนายทำอีกฉันจะไม่ปล่อยนายเอาไว้แน่
ครับเข้าใจแล้วนี่เคนโซถึงแอสลี่จะให้โอกาสนายแต่นายจงรู้ไว้ซะว่าพวกเราจะไม่ให้อภัยนายง่ายๆแน่
พอแล้วเฮนรี่เคนโซน่าจะสำนึกแล้วนะแล้วก็ขอบคุณพวกนายมากๆเลยนะที่มาช่วยฉันน่ะปะเรากลับบ้านกันเถอะ
แอสลี่เธอเป็นอะไรไหมอะเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นอะไรอ่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะ
โอเคเธอไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว
อ้าวเคนโซนายเก็บของจะไปไหนงั้นเหรอ
คือว่าฉันจะไปอยู่ที่อื่นน่ะฉันคงอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้อีกแล้วล่ะฉันรู้สึกละอายใจที่ทำผิดต่อเธอแล้วก็เจ้าพวกนั้นด้วยขอโทษสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะฉันต้องไปแล้วล่ะ เธอดูเหนื่อยนะไปพักสักหน่อยไหม
ก็เหนื่อยนิดหน่อยอ่ะเพราะว่าวันนี้ฉันน่ะใช้พลังไปซะเยอะเลยนะสิแล้วก็เรื่องเคนโซพอเคนโซไม่อยู่ที่นี่แล้วฉันก็รู้สึกว่าที่นี่เหมือนขาดอะไรไปเลยอ่ะ
นี่หรือว่าเธอจะชอบเคนโซงั้นเหรอ
นี่ไม่ใช่นะฉันไม่ได้ชอบเคนโซนะนายเข้าใจผิดแล้วล่ะ
จริงเหรองั้นฉันก็ชอบเธอได้สินะ
ฮะนายชอบฉันงั้นเหรอ
ใช่ฉันชอบเธอนะแอสลี่เธอช่วยคบกับฉันได้ไหม
ได้สิเพราะฉันก็ชอบนายเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงสิที่จริงแล้วฉันก็แอบชอบนายอยู่เหมือนกันน่ะ
ขอบคุณนะแอสลี่ฉันจะทำให้เธอมีความสุขที่สุดเลย แม่ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ ในที่สุดก็ได้แต่งงานกันสักทีนะ ยังไงแม่ก็ฝากเฮนรี่ดูแลแอสลี่แทนแม่ด้วยนะจ๊ะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะดูแลแอสลี่ให้ดีที่สุดเลย
ฉันขอแสดงความยินดีด้วยนะแอสลี่ เธอได้แต่งงานกันสักทีเนาะ ฉันนี่ก็อยากจะแต่งงานบ้างนะ แต่ว่ายังหาแฟนไม่ได้เลยอะสงสัยฉันจะขึ้นคานซะแล้วล่ะมั้ง ไม่หรอกนะ เดี๋ยวสักวันเธอก็จะเจอรักแท้ ขอบคุณเธอมากๆเลยนะที่มางานแต่งฉันน่ะ อ้าว นี่มันคู่รักข้าวใหม่ปลามันนี่นะ พวกนายนี่ชิงแต่งงานก่อนฉันอีกนะเนี่ย ขอบคุณนายทั้งสองคนมากเลยนะที่มางานแต่งของฉันน่ะ
เอ้ย ขอโทษที่ชิงแต่งก่อนเธอนะ พอดีว่าพวกฉันรีบนะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ เจ้าบ่าวเจ้าสาว วันนี้เธอสวยมากๆเลย
ฉันขอแสดงความยินดีกับเธอทั้งสองคนด้วยนะ ขอให้รักกันนานๆตราบชั่วนิรันดร์เลย
นี่แอสลี่เธอรู้ไหมกว่าฉันจะกล่อมหมอนี้ให้มางานเธอได้เนี่ยมันยากมากๆเลยนะ ก็ฉันรู้สึกผิดนี่นะ ฉันทำอะไรกับพวกนายไว้ตั้งเยอะนะ ฉันกลัวพวกนายไม่ให้อภัยฉันน่ะ
เคนโซ ขอบคุณนายมากๆเลยนะที่อุตส่าห์มางานของฉันน่ะ ส่วนเรื่องในอดีตก็ปล่อยมันไปเถอะนะ ฉันไม่เก็บมาคิดมากแล้วล่ะ
ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่เคารพ เรามารวมตัวกันในวันนี้เพื่อเป็นสักขีพยานความรักและคำมั่นสัญญาที่เฮนรี่และแอสลี่มีต่อกัน เฮนรี่และแอสลี่ พวกเธอทั้งสองมาถึงจุดนี้เพราะความรักและความมุ่งมั่นต่อกัน ขอให้พวกเธอทั้งสองตอบคำถามต่อไปนี้ด้วยความสัตย์จริง เฮนรี่ นายจะรับแอสลี่เป็นภรรยาที่รักของนายหรือไม่ นายจะรัก นับถือ ปกป้องและซื่อสัตย์ต่อเธอในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะยากลำบากหรือมีความสุขจนกว่าชีวิตจะพรากจากกันหรือไม่ รับครับ แล้วเธอล่ะแอสลี่ เธอจะรับเฮนรี่เป็นสามีที่รักของเธอหรือไม่
รับค่ะ
โดยอำนาจที่ฉันได้รับ ฉันขอประกาศให้เฮนรี่และแอสลี่เป็นสามีและภรรยาอย่างสมบูรณ์ บัดนี้ทั้งสองสามารถจูจุ๊บกันได้เลย
เอาทุกคนเตรียมตัวรับนะ อ้าวฮึบเอ้ย เอ้าฉันได้ยังไงอ่ะ โอ้ย งงมากเหอยินดีด้วยนะ ซียู
เวลาล่วงเลยไปกว่า100 ปี แอสลี่และเฮนรี่ได้เริ่มต้นชีวิตคู่ในฐานะราชินีและราชาแห่งแวมไพร์ แอสลี่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและความมุ่งมั่น ได้เดินหน้าเจรจากับพวกฮันเตอร์เพื่อยุติสงครามอันยาวนาน เธอให้คำสัญญาแน่วแน่ว่าแวมไพร์จะไม่ทำร้ายมนุษย์อีกต่อไป นับเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ทั้งสองเผ่าพันธุ์จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข เรื่องราวของเหล่าแวมไพร์ก็ได้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะจ๊ะ และถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ว่าคลิปต่อไปจะทำเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง ZeeU Gaming ด้วยนะ และถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ฝากคอมเมนต์อีโมจิรูปแวมไพร์ให้ด้วยนะ จะได้รู้ว่าใครดูจนจบแล้วบ้าง งั้น See you ไปก่อนแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย